ดูคิวได้เลย ไปครับท่านผู้ชม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ชอบลอยคิวร้อย
ท่านผู้ชมครับ
ลาคิว ล็อกบ๊อบมากเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอัดคลิป
ยูเอชซี
หนึ่งในสี่นะครับ
ซีซั่นหนึ่งในเกม Free Fire กติกาก็คือ
มี ใช่ครับ
อะไรครับคุณ
เล่น hardcore อย่างเดียวก็คือเราต้องไปเอาของก่อน เพราะฉะนั้นตัดตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปเจอ
เราจะต้องเอเอจะต้องฆ่าผมใครก็ได้ฆ่าใครใครจะฆ่าครับใครจะฆ่า เอ็มเอ็มต้องรีบหนีนะ
ระเบิดพีชีพ
ไป ไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไหน หาระเบิด
เออไปอยู่นี่ครับไปครับ
นี่ครับ
ไปครับผมเออตามไปครับ ไปครับ
ไหนครับ ยู เอส ซี
ครับ
ครับอัดคลิปอยู่ครับ
หนึ่ง
ใครได้ยินเสียงอะไรขอโทษนะครับอัดคลิปอยู่ วงแรกไปไหน
อืม
เย้หนึ่งต่อศูนย์ครับ ใครได้สองก็ชนะนะ เพราะฉะนั้นค่ายมันก่อน มันก็จะได้ไปเกิด ค่ายอันนี้ค่าย
ระเบิดพีที่ไม่ได้เลย
ใช้ระเบิดเลยระเบิดพอแล้ว
อ่ะหนึ่งศูนย์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นในจอให้ โอเคครับผม ไปเลยเลยครับ
อืม
วงแรกครับผม
วงแรกจบ
วงแรกบีบที่โก วงแรกบีบที่ บ้านครับ
ครับ
ตายแล้ว
เอ้า หนึ่งต่อหนึ่งครับ
ไปเอาระเบิดก่อนนี่แหละไปเอาไอ้วอลก่อน
เหรอ
ไอ้เบื้องหลังนะครับผมท่านผู้ชม เบื้องหลังผมอัดด้วยอย่าพึ่งดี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 เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณา อีขอเอาไอ้วอลก่อน ทีนี้มารู้ไอ้ยังคิก อ่ะหนึ่งหนึ่งนะผมมาใครได้สองของเราชนะ
<laughs> อ่ะรอบสุดท้ายยังไงก็ต้องลุ้นครับท่านผู้ชม
สามสองหนึ่งไปเลยครับ
มาท่านผู้ชม มันอยู่ไหน อ๋อเหมือน
ไม่
เย้
สองศูนย์แล้วผมมาได้ของคุณเอ็มชนะเต็งห้าพี่
สองต่อหนึ่งพูด
เต็งห้าเต็งห้าเต็งห้า
ครับ อัดคลิปอยู่ครับแป๊บนึงครับ วู
โอเค้เอ็มชนะครับผมเย้ซีซั่นหนึ่งแล้วผมไปก็ได้ของคุณเอ็มชนะไปขอบคุณครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมไม่มีอะไรมาก
ชนะแล้ววู้ เย่ เย่ สวัสดีครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัย สวัสดีครับผั
นี่คร บ
ม
ผม